ท่านผู้ชมในยุคโควิดแบบเนี้ยข้อมูลข่าวสารนี่เยอะมากนะฮะทั้งจากสื่อหลักก็ดีหรือว่าสื่อออนไลน์ก็ดี
ครับ ใช่
พอข่าวสารที่เยอะแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่ข่าวปลอม fake news จะถูกปนไปด้วยนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนค่านิยมใหม่เพราะว่าปกติคนมักจะพูดถึงข่าวที่ส่วนใหญ่ไปเชิงลบอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข่าวดีคนไม่ค่อยพูดถึงกันนะฮะเรามาช่วยกันสร้างค่านิยมใหม่นะฮะโครงการนี้ครับท่านผู้ชมฮะโครงการสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ดปีหกสามนะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังที่มาของโครงการนี้เนี่ยนะฮะคือโครงการนี้เดี๋ยวขอไปหน้าแรกก่อนนะฮะ
อืม เออ
โครงการนี้ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กระทรวงวัฒนธรรมและคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านวัฒนธรรมกีฬาแรงงาน
ครับ อืม
และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะฮะเขาแถลงข่าวเรื่องนี้ครับโครงการสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ดปีหกสามเขาจะไปคัดเลือกผลงานสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมหมายถึงสื่อที่มีแนวคิดเนื้อหารูปแบบการถ่ายทอดนำเสนอสู่สาธารณะที่แสดงถึงการ
ครับ
ส่งเสริมคุณธรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้รับรู้สื่อเนี่ยนะฮะมีพฤติกรรมด้านคุณธรรมหรือมีวิถีวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมไทยนะครับ
ครับ
แบ่งประเภทต่างๆเก้าประเภทคือหนึ่งละคร
อืม อ๋อ
สองภาพยนตร์
ครับ
สามคลิปวิดีโอสั้นที่เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดีย สี่โฆษณา ห้าบทเพลง
อา
หกรายการวิทยุ
โอ
เจ็ดโทรทัศน์แปดสื่อสิ่งพิมพ์
้ ครับ
เก้าสื่อดิจิทัลนะฮะเนื้อหาเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องหรือว่าสื่อสารถึงพฤติกรรมด้านคุณธรรมก็จะเป็นการประกาศยกย่องบุคคลองค์กรหน่วยงานที่ผลิตและนำแง่มุมที่เกี่ยวข้องด้านคุณธรรมเนี่ย
อืม อืม
นะฮะโดยคุณสมบัติของสื่อสร้างสรรค์ที่ว่านะครับต้องเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่มีการผลิตแล้วก็เผยแพร่ผ่านทางสื่อต่างๆนะครับตั้งแต่ปีหกสองถึงปีหกสามนะฮะหกสองก็คือตั้งแต่ต้นปีเลยมกราคมหกสองถึงธันวาคมหกสามนะครับ
เป็นไงครับ? อ๋อ ครับ
เป็นสื่อสร้างสรรค์ที่มีเนื้อหาบทเรื่องราวที่สื่อความหมายสะท้อนด้านคุณธรรมต่างๆที่เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกด้านคุณธรรมของผู้รับสื่อกลุ่มต่างๆนะฮะก็ตามประเภทบริบทของสื่อเลยแต่ไม่ขัดต่อศีลธรรมจริยธรรมไม่สื่อถึงการยุยงปลุกปั่นหรือว่าละเมิดต่อผู้อื่นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังท่านผอ.ศูนย์นะฮะพูดถึงโครงการนี้กันหน่อยครับ
ศูนย์คุณธรรมเองเนี่ย โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโอกาสยกย่องบุคคลและองค์กรคุณธรรม เพื่อที่จะเผยแพร่แล้วก็ในขณะเดียวกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งบุคคลและองค์กร ในปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกที่เป็นการสนองนโยบายร่วมไปด้วยกับคณะกรรมการปฏิรูปทางด้านวัฒนธรรม ถือเป็นบิ๊กร็อกอันหนึ่งที่เรากำลังจะถือโอกาสยกย่องสื่อดีๆ เพื่อที่จะนำให้เกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นการประกาศยกย่องกับ ผู้ที่ผลิตสื่อสร้างสรรค์นี้ขึ้นมา การใช้รางวัล การที่มีสื่อต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าในกระแสของโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเพลง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสิ่งพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ วิทยุ โทรทัศน์ รูปแบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงตัวอย่างเลยว่าคุณธรรมเป็นเรื่องที่จับต้องได้ คุณธรรมเป็นพฤติกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเข้าใจได้ทันทีว่าทำดีไม่ต้องเดี๋ยวคุณธรรม คุณทำได้ ผมทำได้ ท่านก็ทำได้
ทางด้านดรธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับก็บอกว่ากองทุนพัฒนาสื่อเนี่ยก็มีบทบาทในการสนับสนุนกระตุ้นให้เกิดสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์รวมไปถึงการสร้างนวัตกรรมสื่อแบบต่างๆทลายกรอบการผลิตเนื้อหาแบบเดิมๆนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อหาเป็นทางเลือกให้กับผู้ชมด้วยนะฮะได้ประโยชน์มากขึ้นสร้างการรู้เท่าทันสื่อและเฝ้าระวังสื่อระหว่างผู้เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อในประเทศไทย
อืม อืม
โครงการที่ว่านี้ครับสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ดปี หกสาม เนี่ยนะฮะเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง
อืม
สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะครับ
ครับ
ใครที่ทำสื่อออนไลน์อยู่แล้วหรือจะเป็นสื่อหลักสื่อวิทยุอะไรก็ได้เนี่ยนะฮะที่มีการเผยแพร่ในแพลตฟอร์มของท่านเนี่ยส่งผลงานหรือว่าดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่กำหนดเข้าร่วมโครงการ
อืม
สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับเว็บไซต์ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะฮะฝากเว็บไซต์ไว้ผมขึ้นได้ที่หน้าจอมองเห็นหรือเปล่านะฮะดับเบิลยู
อา
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท โมรัลเซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับรวมทั้งเว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กระทรวงวัฒนธรรมและหน่วยงานความร่วมมืออื่นๆนะครับโครงการสื่อสร้างสรรค์คุณธรรมอวอร์ดปี
อืม
หกสาม ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เปิดรับผลงานแล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า มิถุนายน หกสี่ นะฮะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมรัลเซ็นเตอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
ครับ